สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับจิ๊บนะคะเซลล์โตโยต้านครธนสาขาเทพารักษ์นะคะค่ะวันนี้นะคะคลิปนี้จิ๊บจะพานำชมเกี่ยวกับตัวรถกระบะรีโว่4ประตูคันนี้เลยนะคะคันนี้นะคะจะเป็นตัวรีโว่4ประตูสีดำรุ่นมิดนะคะราคาจะอยู่ที่ 956,000 บาท ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะรุ่นล่าสุดเลยนะคะจิ๊บก็ขอตัวสเปคเนี่ยไม่ขอพูดอะไรมากเพราะว่ายังไงทางลูกค้าคงได้ชมได้ดูมามากแล้วนะคะตอนนี้จิ๊บก็จะเสนอในเรื่องของตัวแคมเปญกันดีกว่านะคะแคมเปญโปรโมชั่นตอนนี้นะคะก็ เหมือนแจกเหมือนได้ฟรีเหมือนซื้อเงินสดเลยค่ะซื้อผ่อนแต่เหมือนซื้อเงินสดเลยคือยังไงคะถ้าลูกค้าดาวน์ตั้งแต่ 25% ขึ้นไปลูกค้าเลือกผ่อนได้เลยค่ะ 1-4 ปี 4 ปี 5 ปี 6 ปีนะคะลูกค้ารับในส่วนของตัวดอกเบี้ย 0% ไปเลยค่ะตัวเงื่อนไขง่ายๆนะคะก็คือ 1 ลูกค้าอยู่ในกลุ่มที่เป็นพนักงานประจำหรือรับราชการนะคะรับเงินเดือนผ่านบัญชีนะคะหรือลูกค้ามีสำเนาทะเบียนรถจะเป็นรถยี่ห้อใดก็ได้นะคะตัวนี้นะคะก็สามารถนำมาใช้ในตัวเงื่อนไขตัวนี้ได้เหมือนกันนะคะค่ะแล้วส่วนตัวภายในยังไงอ่ะเดี๋ยวจิ๊บจะถ่าย ไปให้ดู ทางท้ายคลิปอีกทีหนึ่งนะคะค่ะวันนี้จิ๊บก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวยังไงมีโปรโมชั่นเพิ่มเติมยังไงจิ๊บจะมาแจ้งอีกทีหนึ่งนะคะในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วกดติดตามแล้วก็เบอร์โทรจิ๊บนะคะ 061 263 6493 นะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ